สวัสดีครับ กลับมาพบกับ Holy Words ประจำวันพฤหัสบดีที่ แปด พฤษภาคม สองพันยี่สิบห้า กันอีกครั้งนะครับ พระเจ้าตอบคำอธิษฐานเมื่อเราวางใจในพระคริสต์ และรักซึ่งกันและกัน ในพระธรรมหนึ่งยอห์นบทที่สามข้อที่ยี่สิบสองได้บอกว่า และสิ่งใดที่เราทูลขอ เราก็จะได้รับจากพระองค์ เพราะว่าเราทำตามพระบัญญัติของพระองค์ และกระทำสิ่งที่เป็นที่พอพระทัยพระองค์ ในพระธรรมหนึ่งยอห์นบทที่สามข้อที่ยี่สิบสามได้บอกว่า และนี่เป็นพระบัญญัติใหม่บัญญัติเดียวของพระองค์ คือว่าให้เราทั้งหลายวางใจในพระนามของพระเยซูคริสต์ พระบุตรของพระองค์ และให้เรารักซึ่งกันและกัน ตามที่พระองค์ได้ทรงบัญญัติใส่ไว้ในใจแก่เรา ความจริงคือเพราะว่าเราได้รับการบังเกิดใหม่เป็นลูกแห่งการเชื่อฟังพระเจ้าแล้ว โดยการกระทำสิ่งที่เป็นที่พอพระทัยพระเจ้าพระบิดา คือการวางใจในพระบุตรพระเยซูคริสต์และดำเนินชีวิตด้วยความรักที่อยู่ภายในที่พระเจ้าได้ใส่ไว้ในใจ ข้อความในบริบทนี้ต่อเนื่องมาจากข้อที่ ยี่สิบเอ็ด เน้นถึงความมั่นใจ ไม่กลัว ไม่ฟ้องผิด ไม่กล่าวโทษตนเองว่าเป็นคนบาป มั่นใจในตนเองที่เรามีความสัมพันธ์กับพระเจ้าในฐานะผู้เชื่อและเป็นลูกของพระองค์ เราอยู่ในความเป็นหนึ่งเดียวกับพระคริสต์และความปรารถนาในใจของเราสอดคล้องกับพระประสงค์ของพระองค์ เพราะตัวตนใหม่ของเราในพระองค์ ใจใหม่ของเราที่เป็นเหมือนพระเยซูคริสต์แล้วนั้น ปรารถนาสิ่งที่เป็นที่พอพระทัยพระเจ้า และเราสามารถมั่นใจไว้วางใจว่าพระองค์ทรงฟังและตอบสนองคำอธิษฐานของเราตามน้ำพระทัยตามแผนการของพระองค์ที่ดีที่เตรียมไว้สำหรับเราแต่ละคน ลูกๆของพระองค์ที่ทรงรักดั่งแก้วตาดวงใจ ตามน้ำพระทัยของพระเจ้าพระบิดาไม่ใช่ตามใจตนเอง เราอาจอธิษฐานหลายสิ่งหลายอย่างตามใจตนเอง ซึ่งไม่ได้อยู่ในแผนการที่ดีที่สุดของพระเจ้าที่วางไว้ให้กับเรา คำสอนที่ผิดๆที่แพร่หลายในวงการของคริสเตียนคือ คุณจะสั่งอะไรก็ได้ คุณจะได้รับถ้าคุณมีความเชื่อพอ ในพระธรรมหนึ่งยอห์นบทที่ห้าข้อที่สิบสี่ถึงสิบห้าได้บอกว่า นี่คือความมั่นใจที่เรามีเมื่อเข้าเฝ้าพระเจ้า คือถ้าเราทูลขอสิ่งใดที่สอดคล้องกับพระประสงค์ของพระองค์ พระองค์ก็ทรงฟังเรา และถ้าเรารู้ว่าพระองค์ทรงฟังเรา เมื่อเราทูลขอสิ่งใดๆ เราก็รู้ว่าจะได้รับสิ่งที่เราทูลขอจากพระองค์ นี่ไม่ใช่เรื่องของการได้รับความโปรดปรานจากพระเจ้า เพราะการกระทำรบเร้า ร้อนรน ทูลขอไม่หยุดด้วยความเชื่อ ด้วยความต้องการของเรา แต่เป็นการดำเนินชีวิตตามความจริงที่ว่า เราเป็นใครในพระคริสต์ เราผู้เชื่อคริสเตียนเป็นหนึ่งเดียวกันกับพระองค์ พระองค์ประสงค์สิ่งใด เราก็ประสงค์สิ่งนั้นเหมือนกัน เพราะเราเหมือนพระองค์ โดยมีความรักและความจริงของพระองค์ที่อยู่ภายในเราเป็นแนวทาง พร้อมกับเชื่อและวางใจในพระองค์เสมอในทุกสถานการณ์ พร้อมเสมอที่จะจบคำอธิษฐานด้วยประโยคนี้คือ อย่าให้เป็นไปตามความต้องการของลูกเลย แต่ขอให้เป็นไปตามน้ำพระทัยของพระองค์เถิด อาเมน พระเจ้าอวยพรครับ